อืม สวัสดีครับ วันนี้เมนูพี่น้อง ไม่ได้ไปตึกแห น้ำเยอะน้ำไหล ก็เลยสิ น้อง ปิ้งไก่ สิฟักใส่ตำ แจ่วแมงดา น้ำเขียวขึ้นไหล นะครับผม น้ำขึ้นไหลน้ำขึ้นเยอะ ครับผม เจียวแมงดาพี่น้อง ฝักจักหน่อยเขียวพอดี ตำเจียวไก่
หาผักกระเจี๊ยบก็บ่มี
เออจะไปหาเองต่อไป พี่น้อง ตำเจียวไก่ ใส่เจียวแมงดาพี่น้อง ตำไก่ ตำไก่ปิ้งใส่แมงดา ไก่ปิ้งมาจากร้าน คุณยายทำเนาะย่านร้านเจทำ เจทำปลาหอนเนาะพี่น้อง กินกับกะทิมี รสเกษตร ยอด บักลินฟ้าพี่น้อง แล้วก็หน่วยบักลินฟ้าเนาะ นี่ ตำเจียว ตำเจียวไก่ครับผม ผมเสียบ เรื่องเด้อ ตำเจียวไก่ ตำเจียวไก่ใส่แมงดา ใส่เจียวแมงดาพี่น้อง คนแต่ว่าเฮ็ดไปตึงตัวเดียน ครับ ตัวพี่น้องเพราะว่าน้ำฝายน้ำในร่างน้ำเสียวขึ้น พี่น้อง น้ำขึ้นหลายแล้วน้ำอยู่กันน้ำจดกันไม่สามารถหว่านแหได้ นะครับพี่น้อง ก็เลย เฮ็ดเมนู ตำแจ่วใส่แมงดานี่ล่ะ ตำตำไก่ ใส่แมงแจ่วแมงดาพี่น้อง อ่า ผักแจ่วน้อยพี่น้องยำบ่ขาด อันมุนไหลก็บ่แซ่บเด้ครับผม ต้องเอาพอประมาณ นี่แหละเพิ่นว่า คนเฮาเฮ็ดได้กินแซ่บเนี่ยพี่น้อง อ่า เฮ็ดได้กินแซ่บเนี่ยเพิ่นก็ใส่ดูเด้ อืม ได้ก็ว่าเจ้าละเจ้าละเจ้าจังเฮ็ดแซ่บเพิ่นว่าก็เลยได้เฮ็ดประจำพี่น้อง อ่า เพิ่นว่ากล้วยไถนาดีมันก็ข้อเลื่อนพี่น้อง คนเฮ็ดอาหารแซ่บมันก็ได้เฮ็ดบ่เซา มันอยู่ไกลปานใดก็ได้เอิ้นมาเด้พี่น้องรู้จักบ่ อันว่าผู้นั้นผู้นี้เฮ็ดได้กินแซ่บเพิ่นถาเล่าเอิ้นเล่าอยู่คนละบ้านมันก็โทรไปเด้พี่น้อง อ่า ก็โทรไป โทรไปหาผู้นั้นผู้นี้แหน่เพิ่นเฮ็ดกับข้าวแซ่บ ไปเฮ็ดได้กินให้แหน่พี่น้อง คนเฮาน่ะกินแซ่บเทื่อนึงมันก็มีแฮงท้อง เฮ็ดอาหารเฮ็ดแซ่บ เฮ็ดแซ่บเฮ็ดสะอาดพี่น้อง ใส่ใจเฮ็ดเนาะกับเฮ็ดแซ่บเฮ็ดอร่อยเฮ็ดสะอาด ผู้ใดก็อยากเฮ็ดได้พี่น้อง ทำแซ่บ แซ่บสะอาดพี่น้องปลอดภัยน่ะอ่า เฮ็ดแซ่บเฮ็ดสะอาดปลอดภัยผู้ใดก็อยากให้เฮ็ดได้พี่น้องผู้ใดก็ถามหาเด้ ทั้งบ่แซ่บทั้งบ่สะอาดก็เป็นเรื่องพี่น้องอ่ะว่ากันไปเนาะครับผม ผมนี่กะว่ามัน ฝีมือนี่ก็บ่เก่งเหลือเลยพี่น้องบ่เก่งเหลือเลยดอกแต่ว่าก็พอเฮ็ดได้อยู่ เออบ่ได้เก่งเรื่องเด้อครับผมไม่ได้เก่งเนาะแต่ว่าก็พอเฮ็ดได้ แต่ว่าเก่งบ่ถ้าคิดเปรียบเทียบใส่ผู้เพิ่นเป็น มือกุกนี่ผมก็สิประมาณจัก จัก สิบเปอร์เซ็นต์ นี่แหละพี่น้องแต่ว่าแซ่บสำหรับผมเนาะ แซ่บสำหรับ บ้านเฮา ครับผม ไก่ ปิ้งไก่นะครับขอบคุณคุณยายทำนะครับขอบคุณคุณยายทำพี่น้องฟ้าหวน พี่น้อง ขายของเป็นจเล็ดน้องก็ย่อมนี่แหละพี่น้อง ขายของเป็นจเล็ดขายก๋วยเตี๋ยวขายปิ้งไก่ขายคนเนี้ยพี่น้องอ่า เกี่ยวกับมีกล้วยมีบักแตงโมพี่น้องเนาะ ผม เราฟักหลายๆมันบ่เสียบกันนะ ผม ผมไก่ห่อนๆปิ้งใหม่ๆนะครับผม นี่แหละ หลายคนว่า พอเยสูนี่ตำแซ่บ หุงเขากับหุงแซ่บ จำนะครับมื้อนี้ไม่ได้ไปตึงแหนะครับไม่ได้ไปหว่านแหนอกจากน้ำในลำน้ำเสียว ขึ้นเยอะครับบ่สามารถว่านได้ครับ เจ้าก็สิไปจอบอยู่ดอกว่าคนเคยไปพี่น้องเนาะ อันนี้แก้วนะผม ไปเอามาจากบ้านคุณยายแสงพี่น้องเนี่ย ยายแสงจันทร์บ้านน้องพะยอมเนี่ยพี่น้องไปขอเพิ่นมา ขอเพิ่นดูดู <laughs> น้องแจว แจวพี่น้องแจว แมงดาหอม พี่น้องผม นะครับอ่า ใส่ตามใส่ครับแจ่วไก่พี่น้องเดี๋ยว คุณยายไปเก็บผักว่าขึ้นบ่ถึงพี่น้องอ่า ตอนนี้ผมก็จะไปขึ้นเอาผักอัน ไปขึ้นเอาไอ้ผักพี่น้องเพิ่นมาก็ขึ้นบ่ถึงเนาะบ่เป็นหยังครับผมไปขึ้นก็ได้พี่น้อง หอมหลาย หอมแห้ง นะครับผมหอมห่วยห่วย หอมห่วยห่วยพี่น้องหอมห่วยห่วย บางคนกะ อุ่นน้ำร้อนนะครับบางคนนะครับอุ่นน้ำร้อนไม่ช่วงน้อยหนึ่งครับ แต่ผมจะไม่อุ่นพี่น้องแต่กินแบบนุ่มๆนะครับผม จะกินแบบนุ่มๆกินแบบนุ่มๆ ผักกระเฉดผักกระถินเนาะพี่น้องมาคุย มาคุยพี่น้องครับผม กระเฉดมาคุยพี่น้อง กระเฉดเดี๋ยวผม เดี๋ยวผม เดี๋ยวจะซอยอันนี้ ครับผม กระเฉดมาคุย หอมหลายพี่น้องหอมหลาย หอมห่วยๆพี่น้อง หอมห่วยๆนะครับ หอมห่วยๆพี่น้องเอ้ยลองชิมดูก่อนครับ ผม สองโปรเลยครับผม สองโปรเลย แซ่บดี ครับผม สุดยอดพี่น้อง โอ้เจ็บแฮง บางคนก็เอาตัวปลาแดกพี่น้องตัวปลาร้าเนาะใส่อีกครับผมเอาแบบ เอาแบบที่ว่ารสชาติแจ่ว แมงดา มาพี่น้องมาตำใส่ไก่นี่นะครับผม ของเสียบอีสานเลยครับ กินแบบบ้านเฮา กินแบบบ้านเราเลยนะครับ กินแบบบ้านเราเลย พี่น้อง กินแบบบ้านเฮา ผม น้ำดำๆครับผมบ่ใส่เอาไว้ ผมกัดเอาตอนตาเนื้อเนื้อใส่นะครับผมเอาไว้ นี่ครับ เนาะ มึงจะสีสันกับพ่อกินนะพี่น้องเอ้ย ครับ ดูแค่สีสันก็ ก็น่ารับประทานแล้วครับผมนี่พี่น้อง สีสันกับพ่อกินแล้วพี่น้องนี่ครับผม เห็นว่าตำเจียว ตำเจียวไก่ใส่เจียว แมงดา พี่น้อง แซ่บกว่านี้มีอยู่บ่ผม ขั้นตอนต่อมาก็จะหั่นผักกระเฉดพี่น้อง ผักกระเฉดนี่เนาะ ผมหั่นบางๆก็แล้วกันพี่น้อง เขียวพอดี ฟันไม่ค่อยดีพี่น้องเคี้ยวไม่ค่อยดี เคี้ยวไม่ดี เคี่ยวไม่ดีเคี่ยวไม่ดี อ่า ผม เคี่ยวไม่ดีเคี่ยวไม่ดี อ่ะ ผม ก็จะ ครับผม ลิ้นฟ้าครับผม พี่น้องเขาบ่เผานะครับผมบ่เผา ถ้าเผาผมว่ามันหยาบพี่น้อง ต้องหั่นชิ้นบางๆ พี่น้องเนาะ ยิ่งบางเท่าไหร่ยิ่งดีครับผม อันนี้คือผมเด้อเขียวบอดีพี่น้อง เพื่อนละคนก็ ตอนแง่ๆยำพวดพวดพี่น้อง อันนี้ผมเขียวบอดี ก็เลยหั่นบางๆจะน้อยหนึ่ง ครับส่วนว่านะครับบางคนกับเผาเนาะพี่น้องเนาะครับบางลิ้นฟ้าคนกับเผาส่วนว่าผมไม่เผาเพราะว่า เพราะว่าหนึ่งครับผมบางลิ้นฟ้านี่บ่ขมนะครับผม เป็น ลิ้นฟ้าหวานพี่น้องออกหวานพี่น้อง ออกจืดไปหาหวานนะครับผม นี่แหละครับผม เจียว เป็นทั้งอาหารและยานะครับผมบักลิ้นฟ้านะครับดอกก็กินได้นะครับดอกลิ้นฟ้าซุป ใบอ่อนก็กินได้พี่น้อง ใบอ่อนก็กินได้ นะครับผม ก็กินได้ ส่วนว่ากิน กินอาหารให้เป็นยา กินอาหารให้เป็นยาถ้ามีสุรายิ่งดีคุณว่า <laughs> พี่น้องนะครับผมเนาะอ่ะ นี่ครับ ซอย บางๆบางคนก็หั่นตอนทออยู่มือพี่น้องยำพวดพวดพวดเป็นเจ้าดีเนาะ เพิ่นก็ว่าโอ้ย ตอนน้อยยำนานอิ่มมันว่าแม่นแล้วผู้เขียวดีพี่น้อง ผู้เขียวบ่ดีมันก็ลำบากใจดิ ใครตัวผมบ่เอาครับเอาเครื่องปั้นปั้นเอาพี่น้อง ก็จริงกับว่าเฒ่าแห้งเนาะพี่น้องเออแต่ว่าเขียวมันร้อนพี่น้องเขียวมันร้อน ผม พอแล้วพี่น้องจะไปกินหมดรุ่น <laughs> พอแล้วเนาะกินหมดรุ่นกินหมดก่อน ครับผม นี่นะครับ กินหมดก่อนพี่น้อง กินหมดรุ่น ผมจะไปหาเอ่อเย็บบักกะทินกันนะพี่น้อง นะครับผม นี่นะครับพี่น้อง นี่แหละ สวัสดีพี่น้องครับผมเนาะ โอเคนะครับพี่น้อง ไปกินน้ำผม เดี๋ยวผมจะขออนุญาตนะครับปิดคลิปก่อนพี่น้อง ทำเจียวไก่ มีผัก มีฟ้าดิบพี่น้อง บ่หวานโอ้ยบ่ขมพี่น้องบ่ขม ออกหวานนิดๆโอเคนะครับผม ขออนุญาตจบแค่นี้ก่อนนะครับ ก่อนจะจบดูก่อนพี่น้องนี่นะครับผมนี่ ครับ ติดตามคลิปต่อไปพี่น้องดีมีประโยชน์ฝากไลค์ฝากแชร์ด้วยนะครับผม สวัสดีครับ